สบายดี
สบายดีสบายดีพี่พี่ เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อเนาะมื้อนี้น้องปานมาเวียงจันทน์อ่ามาหากะฮอดวังกี้นี่นะทุกคนเนาะไปฮับมาละกะ มาแล้วก็จับกองมาถ่ายคลิปเลยสิพาน้องปานไปเลาะบิ๊กซี
บิ๊กซี
ซึ่งเคยไปประมาณเทื่อนึงไงเนาะครั้งแรกไปตั้งแต่ตอนมาก่อนน้องลี่ไปเรียนมาเฮียนเธอทำอิฐพู้นเนาะล่าสุดนี้สิพาน้องปานไปอีกอ่าสุดที่สองด้วยงบเท่านี้ทุกคนเอาหน้าเบิ่งดูฮูบ่มีงบเท่านี้สิพาน้องปานไปเลาะบิ๊กซีใบยังใบยังฮูบ่นี่
หนึ่ง ใบสิบพัน
อืม
ใบห้าสิบพัน
ใบห้าพัน
ใบห้าพันใบห้าพันใบสิบพัน
รวมกันเป็นเท่าใด
โอ้โห
เอาสิบพันสองเทื่อเป็นเท่าใดฉัน
ก็เป็นสองพัน
งบ อืมห้าพันสองเทื่อเป็นเท่าใด
ก็เป็นสิบพัน
นี่รวมทั้งหมดเป็นเท่าใดบัดนี้มีสิบพันสามใบเป็นเท่าใด
สามพัน
สามสิบ <laughs> มีงบอยู่สามสิบเนาะสามสิบกับบ่ฮอดร้อยประมาณแปดสิบบาทเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวสิพาน้องปานไปเลาะบิ๊กซีไปเบิ่งซื่อๆเนาะไปเบิ่งว่าเออช่วงนี้ราคาขึ้นเนาะราคาขึ้นแน่นอนแล้วก็ราคาแพงกว่าอยู่นอกเนาะแต่ก็อยากพาไปเลาะแบบไปเลาะเบิ่งซื่อๆเพราะว่าโดนๆน้องปานจึงสิขึ้นมาเวียงมาสุดนี้ก็มานะแม่เนาะแม่น้องปานมาเวียกแล้วก็เลยว่ามาเลยเนาะมีเวียกจำเป็นเพิ่นก็เลยว่าพามาพาหลานน้องปานแล้วก็อังเปาเนาะแต่ว่าน้องน้องเปาน้องลี่บ่เอาไปนำเพราะว่ายานรักษาบ่ร้อนบิ๊กซีหันอยู่แคมทางเนาะแล้วก็การขับขี่ไปยานยานแล้วก็เลยว่าเอาแต่น้องปานไปคนเดียวเนาะน้องลี่ยานรักษาบ่ร้อนเดี๋ยวพาน้องปานไปเลาะบิ๊กซีครั้งที่สองของชีวิตกันทุกคนเนาะพาไปเปิดหูเปิดตาพามาเบิ่ง
สามสิบ บางทีแม่ก็จะไปแม่จะพาไปเลาะเอ่อ
ไปเลาะใส่กินซีนดาดกินบุฟเฟ่ไปเลาะใส่
อนุสาวรีย์
เออประตูไซเนาะโอเคเดี๋ยวพาน้องปานไปกันเลยเนาะทุกคนก็พามาเบิ่งการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเนาะเป็นจังใดต่างจากบ้านเฮาค่อนข้างหลายเนาะอยู่บ้านเฮานี่บ่มีหยังเลยเนาะถ้าอยากกินก็คือต้องไปห้านแบบห้านน้อยๆเนาะห้านซอฟน้อยๆคล้ายๆคืออยู่หน้าบ้านนี่เลยเนาะทุกคนเนาะอยู่พุ่นก็มีแต่แนวนี้หรือว่าไปตลาดนั่นเองโอเคเดี๋ยวน้องลี่จะพาน้องปานไปกันเลยเนาะไป
ไป
ฮอดเลยเด้อทุกคนขี่รถกะประมาณฮอดบ่ห้านาทีประมาณห้านาทีเลยเนาะไป
ลูกก็ยังจื้อได้อยู่
น้องป่านว่าจื้อได้อยู่เนาะเคยมาเทื่อนึงแล้ว
เอาใส่เครื่องไป
เลาะโซนนี้กันเออบ่เอาบ่เอาบ่เอาก็ได้ไปเลาะโซนนี้เดี๋ยวสิพามาดูเนาะว่าเครื่องแต่ละอย่างนี้แพงบ่แพงเลยทุกคนส่วนหลายก็จะเป็นแบรนด์ของไทยเนาะแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนี่แตงโมอันนี้เป็นโซนลิปแล้วก็ไอศครีมอุ้ยแต่ว่ามีเสียงเพลงหน่อยหนึ่งเด้อไปเอายังไปเลาะไปสุดก็เนาะ
นี่เจอรี่เลือกมือเลยมาลูก
มาพี่สนะมาโซนอันนี้พี่เบิร์ไปไปโซนนี้มามาเลาะโซนขนมก่อนเนาะตัวนี้ก็สลายจะเป็นแบบของแบรนด์ลาวเองไปเดี๋ยวไปพูดน้องปานไปดูคอมฟอร์ตกันมาดูซื่อๆเนาะ <coughs> เสียงเพลงแรงมากเลยค่ะ
บอกบอกนะ
นี่อันนี้จะเป็นแบรนด์ไทยหมดเลยเนาะน้องปานยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่เอ๊ไปอันนี้ก็คือเป็นของไซส์เนาะแต่มาดูโซนนี้กันอุ้ยอันนี้เพิ่นตกจับขึ้นนี่ก็อันนี้ก็คืออ่าอาหารสำเร็จรูปเนาะนี่อันนี้ก็คือโซนขนมไปน้องปานมาเลาะพี่เลาะพี่ก่อนขนมนี่ก็คือนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมินิบิ๊กซีนี่ก็คือเป็นของไทยนะคะ
เจอรี่บ่ไปลูกก็บ่ไป
ไปเป็นยัง
ฮะ เอาย่านคนลูก
ปานอันนี้อ่านได้บ่นี่น้องปานอ่านอันนี้ได้บ่
อ่ะ
ยูโรยูโรเค้กยูโรเค้กว่ะนี่
ลูกก็อ่านบ่ได้ลูกเจอรี่เฮียนคนไทย
เบิ่งอีกอีกอ่ะไปวันนี้น้องปานมาเลาะบิ๊กซีครั้งแรกเป็นยังไงน้องปาน
คักคัก
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นที่
คักคือเก้า นี่อันนี้ก็คือเอลซี่นะคะ
โคกโคก
ขนมอันนี้แซ่บเลยขนมอันนี้อู้
อู้อันนี้แซ่บกว่าสาลี่
แต่ว่าสามสิบเจ็ดพันเดียวเฮาไปเอาตัวอันเพิ่นแกะขายเป็นซองพุ่นเนาะไปเพราะว่างบมีแต่สามสิบพันกีบเนาะนี่ นี่ก็คือโซนน้ำ เออเออเลาะโซนนี้ก่อน นี่ไปไปอย่าไปอย่าไป อันนี้ก็คือเป็นแบบขนมเนาะนี่
สลีอันนี้กินได้เหรอ
กินได้ ตัวนี้ตัวนี้เป็นแบรนด์ของคนไทยนี่ ตัวที่มีกาในนี้นะกินได้ นี่ ราคาสิบสี่พันกีบเนาะ ถุงน้อยๆนี่ก็คือเจ็ดพันกีบ อันนี้ไม่เนี่ย
แปะ
คือชีแซบแท้อันนี้ เอาอันนี้อันนึง นะ ไป เอาน้ำอย่างน้อให้น้องปาน เบิ้งสลี่สิเอาน้ำอันนี้
น้ำโค้ก
ชีวิต เอาตัวนี้ค่ะ อ่ะ อุ้ย สิบเก้าพัน อ๋อเก้าพันกีบ เอา ตกใจคิดว่าสิบเก้า สองอันเนาะสิบเก้า แม่นบ่ปานเอามาไม่ดู บ่แม่นสิบเก้าพันแท้ มามาเอาตัวไม่ดู แม่นวะ ซื้อสองอันสิบเก้าพันกีบ อ๋อแม่นละเอา นี่น้องป่านที่เอาขนมอันนี้แม่นบ่ แม่นบ่
เอออันนี้น่ะ
ขนมหยัง อ่ะเอา เอาอันนี้อันนึง อ่ะ เอาสองอันเนาะ งบน้อยมากๆเลยค่ะ ไป มาพี่เลาะโซนนี้ ไป
ส่วนนม
อันนี้ก็คือโซนนมเนาะ นี่ นี่ นมนี่ก็คือเป็นของแบรนด์ของคนไทยหมดเลยเนาะ ไปเอากระต้าไป เอากระต้ามาใส่ไป ไป ไป ไปเราด้านนี้อีกเนาะ อันนี้ก็คือน้ำสาลีเป็นของคนลาวเองเนาะ เจ็ดพันกีบเอาน้องปาน บ่มันเกินงบแล้ววันนี้ไป อันนี้ก็คือขนม สิบพันไม่ได้ไม่ได้ไปไป เบิ้งเบิ้งไล่เบิ้งดูอันนี้เจ็ดพันอันนี้สิบเจ็ดอันนี้เท่าไหร่ ไม่แน่ใจ ไปพอละบอก เบิ้งเบิ้งมาอีกก่อน
ตัวนี้เด็ก
อันนี้สามสิบสามพันเกินงบของเราเนาะไปไปให้เพื่อนจ่ายเงินเลย ยกขึ้นเลย ปานไม่ได้เอาเงินมาว่ะ <laughs>
พันหนึ่งอันลูกเอา เอาไว้สู่กับบูฮูละพันหนึ่ง
อืม
เป็นสมาชิกพีซีหรอบ่
โดย
โทรแน่จ้ะ
เก้าเจ็ดหกหกหนึ่งหนึ่งหกห้า
เบอร์โทรเหรอสลี
สามสิบเอ็ดพันห้าร้อย
เงินบ่พอซ้ำ เอา ไป ได้ออกมาแล้วทุกคน เดี๋ยวมาลดก่อน มาดูว่าได้อะไร ก็คือ อ่า <coughs> งบสามสิบพันกีบเนาะ แต่ว่า อ่า เมื่อกี้นี่เลยงบไป สามสิบเอ็ดพันห้าร้อย เงินบ่พอ
เอาออกอีกอันหนึ่ง
น้องลี่กับ น้องลี่ก็บอกว่าเงินบ่พอว่าสิเนาะ เพราะว่าเอางบมาสามสิบพันกีบแล้วพนักงานเพิ่นก็บอกว่าเอาขนมออกบอก็คือตอนแรกน้องลี่เอาขนมอันนี้สองห่อเนาะ แล้วก็เลยว่าเอาขนมอันนี้ออก นะคะ
กินละ
อ่ะซีมเลย แล้วก็เลยว่าเหลือ
ชิมน้ำกันเด้อ
แล้วก็เลยว่าเหลือสองพันกีบเนาะ น้องป่านนี่เป็นคนคำฮูเฮ้ทุกคน มีสองอันไหมบ่ อันเดียวอ่ะ อันเดียว
แป้ง
นี่ชิมซะนี่ ตกซะตกซะ
เลือกอะไรหนึ่ง
เป็นหยังคือเอาน้อย
มันอะไรที่กิน
ฮะ
กินบ่อิ่มเนี่ย
ยาสลีกินบ่อิ่ม เออเหอะนี่ของน้องปานเนาะ อืม แซ่บ
ยืดยืดเนี่ย
มืดแล้วทุกคน ก็ คล้ายๆเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ แต่ว่าอยู่ลาวนี่บางบ่อนกะแบบห่างๆจึงสิมีเนาะ บ่คืออยู่ไทยอยู่ไทยนี่สิแบบมีติดๆกันที่นะแต่ว่าอยู่ลาวนี่ห่างๆจึงมีเนาะเขตน้องลี่อยู่นี่
ว่ะ
น้องปานเป็นยังไง
อืม
มาบิ๊กซี
มาลูกเสือ
อืม
เป็นครั้ง เป็นครั้งอืมสองครั้งละ มาเนี่ยโคตรคักเลย
บ่อยู่พี่เลยวะ เป็นหยัง
บ่แม่นปึ้มมาเหียน
บ่มีปึ้มมาเฮียน เอาเบิ่ง ยกให้ เอฟ ซี เบิ่งเขาได้หยังได้
อ๋อนี่เราเกินไปแล้วเนาะ
แม่น
ขนมเนี่ย
อันนี้มันเป็น อันเมล็ด เมล็ดอ่าถ้าอยู่ลาวก็สิเอิ้นว่าเม็ด แก่นมักอื้อเนาะแต่ว่าอยู่ไทยนี่น่าจะเอิ้นเมล็ดอ่าฟักทองนั่นแหละเนาะทุกคนตอนนั้นน้องลี่เคยกิน
เมล็ดฝักทอง
เคยกินตอนยังน้อยหันแม่เพิ่นมักเอาไปตากให้มันแห้งๆหั้นนะแล้วน้องลี่รักกิน
แล้วก็ น้ำสลี น้ำสลี
อันนี้ก็น้ำสดีเนาะเป็นของคนลาวแต่ว่าแซ่บ
อันนี้แม่ง
ชีวิต
ชีวิต
แต่ก็หมดเนาะทุกคนเนาะ
หมดเลยเหลือได้เงิน
เอาแกะให้น้องลี่เด้
สองพัน
เออแกะให้ซอรี่เด้ ได้บ่
ว่า
มาจับกล้องให้ซอรี่ บินมา <laughs> ไปจีใส่อันนั้น นี่แจ้งบ่
แล้วอ่ะ
ชีวิตนี่ก็คือพี่เบลล่าเนาะเป็นพรีเซนเตอร์ไหมล่ะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ช่วงแรงๆแนวนี้น่ะและอยากกินแต่แนวส้มๆแนวนี้
หมดเลยนี่
หมดค่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวน้องลี่กับน้องป่านกันจะขอตัวลาไปกันเด้อเนาะ เดี๋ยวท้าเบิ่งคลิปต่อไปว่าเราสองคนจะพากันไปที่ใดแน่เนาะ มาเทื่อนี้กะ มาอยู่บดนเนาะ มามื้อนี้มื้ออื่นอยู่แล้วกะมื้อต่อไปกะกลับลองสารแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย
บาย